สับอยู่ตรงพ่อ
ครับครับ
สับอะไร สับมะละกอ อุ้ยรากมันงอกแล้วตัวเองปลูกได้เลย
นะขึ้นอ่ะ
ตัดไปแล้ว
อะไรอ่ะ
หอมแดงใหญ่ หอมแขก สับมะละกอทำไมสับให้เดียวตามส้มตำก็ไม่เห็นกินเลย ไปไหนลูก นะเดี๋ยวไปไหน อึ๊บ ตัวร้าย เดี๋ยวดิอันนี้ยังไม่ใช้ เดี๋ยวทำอะไร เดี๋ยวทำอะไร <laughs> เดี๋ยวกินไก่ทอดเปล่า ไก่ทอดเนี่ยนะเผ็ดอะ รู้ได้ไงว่าจะเผ็ดอะ
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง ยังนิ่ง มุก
เครื่องบินมุดออกไปเลย
ข้างมันเนี่ย เบียร์ยังอยู่ข้างบน
สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family วันนี้นะครับมาเข้าเจอกับเลาะเล้าเข้าครัว EP ที่ 30 แล้วนะ น่าจะใช่นะครับผมวันนี้จะมาทำ
31ค่ะ
เอา EP ที่ 31 <laughs> จะมาทำเมนู ลาบไก่ป๊อบ หรือว่าลาบไก่กรอบนั่นแหละคือตอนแรกอะ PF เซตงานไว้ไม่ใช่เมนูนี้นะเป็นเมนู เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้มยำไก่มะนาวดอง แต่พอดีก็กว่าจะเสร็จงานอย่างที่รู้กันเนาะงานฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย เก็บงัวเก็บไก่เดินชมไก่ชมงัว <laughs> อะไร
นั่นอยู่ข้างบน
เดี๋ยวอยู่ข้างบน แม่ไม่ถ่ายเดี๋ยวชักที <laughs> กว่าจะเดินชมไก่ชมงัวก็กินเวลาไปเลยแบบ แสงหมดแล้วมันต้องใช้เวลาตุ๋นค่อนข้างนานหน่อยนะเพราะว่าไก่มันเป็นไก่อายุค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเป็นไก่บ้านเนาะก็เลยเอาไว้เป็น ขอเป็นเมนูหน้าแล้วกันเมนูนี้ก็เอาเป็น เนี่ยแดดร่มลมตกแล้วก็เป็นยำนะครับเป็นยำเหรอนั่นแหละ เป็นยำหรือเป็นลาบนะเมื่อกี้บอก
ลาบค่ะ ลาบค่ะ
<laughs> เป็นลาบไก่กรอบไปก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทอดไก่แป๊บนึง
ไหน
วันนี้โมเดลจะทำ
เอ็มบา ยุ่งไป
อ๋อจะไปเห็นได้ไง ไป <laughs> กระเด็น
หมดซองแล้วมั้งนั่นน่ะ
ไม่หมด
เดี๋ยวได้อะไรมามั่ง
โมเดลเก็บผักให้พ่อเหรอคะลูก
เดี๋ยวเก็บอะไรได้มั่งอะ
นี่ไง
ผักชี
ผักชีเหรอ ให้พ่อกินกับลาบ
จับก่อน
จับก่อน
ก่อน
หอม
แล้วได้อะไรมาอีก
สับก่อน
เดี๋ยวได้อะไรมาอีกดูดิ
นวลเขียนเอ็ม
เขือไหนเขือให้แม่ดูดิไอ้น้ำมันพริกลูก
เหลือเต็ม
ไอ้
โอ้โห
เขียนอันนี้ให้ด้วยนะ
น้ำลายแตกยังตากล้อง นี่ โอเคไหมใส่จานเสร็จแล้ว
วันนี้ยำหอมนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ยำ
โอ้ยไก่จริงจัง
ไก่ป๊อป วันนี้เวียบหนักมือไปหน่อย สีสันน่ากินอ่ะ
มา ดูคนทำด้วย
บีบมะนาวไปอีกหน่อยดีกว่าไหม
มาเพื่อนกิน ลาบไก่กรอบกัน ทำเสร็จปุ๊บกินเลย อร่อยมาก เปรี้ยวขึ้นตา ตากล้องกินไหม กินแอมผัก
ไปแล้ว
ยืนยิ้ม อยากกินนะเด็ก
อะไร อะไร
อันนี้ผักชีโมเดลเก็บมาให้ อร่อยไหม
อร่อยหวานมากเลยผักชีอ่ะ
อ๋อ
สองฝั่งเขาอะนะ
คุณผู้ชม ไก่กำลังกรอบเลยเพื่อนๆ สนใจไหมจ๊ะครับสนใจกินไหม
อ๋อกินไก่เดี๋ยวที่เดี๋ยวให้มันเย็นก่อน
แดง แดงไม่เข้า กินขนม
คนมาชอบกินขนมเอาจับดิไก่กรอบอ่ะ ไก่กรอบอ่ะ
แม่เบา
โอเคครับเพื่อนๆ ลองเอาไปทำกินกันดูครับอร่อยอร่อยง่ายๆนะครับทำง่ายๆเลย นะแค่ทอดๆคลุกๆคั่วๆกินได้สำหรับคลิปนี้เพียไปละบ๊ายบาย